สนับสนุนโดย
กะทิอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์
จระ
เข้เทอร์โบพลัสและจระเข้เงิน คู่แท้แกรนิโต้จระเข้มาตรฐานอเมริกา
Toyota.
Always a better way.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่หลี่หมิงโชโรนะฮะวันนี้ก็วันเสาร์
ครับ ครับผม
นะฮะเจอกันกี่ทุ่มนะ
<laughs> ไม่ใช่ 5 ทุ่มนะมันเตะต่อยตบตี
อ่ะ อ๋อเวลาดี
ของเราได้บ่ายสาม
บ่าย 3เจอกันทุกวันทาง
สาม
T-Sport นะครับตอนนี้เนี่ยล็อกช่องไว้เลยนะฮะไม่ใช่ล็อกช่องสิงคโปร์นะครับล็อกช่องเพื่อมาดูเรา
ครับอืม ใช่ <laughs> ล็อกช่อง อืม
จัดรายการหน่อยนะครับ
ครับผม ล็อกเลขช่อง
วันนี้เนี่ยก็เป็น วันครู
วันครู Teacher Day อืม
ใช่ไหม ก็ เขาต้องร้องเป็นภาษา บาลีสันสกฤตว่าไงนะ
ยังไงครับ
ปาเจโร
ปาเจ ลาปาเจลา
ปาเจลาเหรอฮะ
ครับปาเจโร่นั่นมันรถยนต์พี่เออของเรานี่โตโยต้าอืม
อ๋อกรุณา คนละยี่ห้อเดี๋ยวตกตัดก็จะได้ปีใหม่นี้ก็โดนไปหลายตัว
ครับ เออ ฮะอืม
นะแล้วสมชายไม่คิดจะหามาเพิ่มเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เตะ
แล้วกลางคืนนี่ว่าไงกลางคืนนะ
แอดไดที่ท่าทาง รอดยากก็บอกสมชายลื้อไปช่วยหน่อย
<laughs> อ่า
King Power อะไรมาประคับประคอง
อ๋อครับ ครับ
แกก็ไหว้ครูอยู่ประมาณ
แต่แกพูดนานแล้วนะพี่
นะ
แก
ว่า
พูดเรื่อง King Power มานานมาก
โอ้โห แกไหว้ครูนานนะเอาวันครูเนี่ยก็ต้องขอให้คุณครู
ครับผม อ่า อ่า
ทั่วโลกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรง
อืม
หนี้น้อยลง
นะฮะ
ครูเนี่ยหนี้เยอะเพราะอะไรรู้ไหม
อืม รายได้น้อย
ก็มีส่วนด้วยแต่ว่าด้วยปัจจัยต้องมีรถมีบ้านอะไรนะ
<laughs> ครับ อืม มีครอบครัวไงพี่มีลูกมีเต้าอะไรลำบาก
แล้วก็ คุณครูเนี่ยบางทีก็เครียด
อืม
ก็โกงอะไรเงี้ย
<laughs>
ฟ้องพวงมาลัยแต่ส่วนน้อย
ครับ แต่ครูบางคนนี่เขาก็เก่งนะเขาก็หารายได้เสริมแล้วสอนพิเศษอะไรเงี้ย
โอ้โห ถ้าครูติวเตอร์อะไรพวกนี้รวยเป็นร้อยล้านอ่ะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเรียนสอนในโรงเรียนเนี่ยไปสอนข้างนอกอีกเนี่ยเด็กตามเพราะว่ามันได้เกรดไง
ไม่มัน
อืม
เอาเหรอไม่ใช่สิมันต้องอยู่ที่ว่าครูเนี่ยต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้และมีเทคนิคการสอนด้วยนะครับ
<laughs> ครับ อืม อืมครับ
ไม่ใช่สอนแบบดั้งเดิมที่เราเนี่ยโตมาแบบเขาเรียกอะไร
ใช่
ท่องเป็นงูเป็นอะไรเงี้ยแบบ
มันน่าเบื่อไม่ทันสมัย
เราไม่รู้จักให้เด็กไทยคิด
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเราคิดนอกกรอบไม่ได้นะ
ครับ
ครูเนี่ยบางทีผิดเราแย้งครูครูด่ากลับเลยเธอไม่รู้จักครูจากนักเรียนอ้าวมันเกี่ยวอะไรครับครู
ใช่ <laughs>
บางทีเราโต้แย้งไม่ได้จนเด็กไทยไม่กล้าคิด
ครับครับ ใช่แล้วเมื่อก่อนมีตีด้วยไงก็ไม่กล้าใหญ่เลย
เออ
เออ
แล้วก็ครูบางคนก็หัวโบราณเมื่อโลกมันเปลี่ยนละต้องปรับตัวด้วยนะครับก็ถ้าท่านปรับตัวได้นะ
อืม ครับ อืม อืม
ก็ไปรับจ็อบได้ดิใช่ไหม
ฮะใช่
ถ้าแบบสอนไม่ดีเนี่ยเด็กที่ไหนจะมาเรียนกับคุณนะฮะ
ครับ อืม
ก็ต้องพยายามกันไป
อืม
นะขอให้ครู
นะ
เป็น เสียสละนะเป็นอาชีพที่เสียสละ
เดี๋ยวนี้ต้องมีแบบเป็นแสงสีเสียงอะในห้อง
ครับเออ
เรียนอะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมืดยิ่งมืดเด็กยิ่งตาสว่างพี่
เอา เลอเปิดเป็นดิสโก้เทคเลยนะโอ้โห
ถ้านั่ง <laughs> ใช่ แล้วนั่งเฉยๆตามันจะหลับเออ
พูดถึงเรื่องครูเนี่ยประดุจเรือจ้างข้างริมหนอง
อืม ครับ อืม
หลี่หมิงเนี่ยก็เป็นครู
ทำไมครับเป็นครูเหมือนกัน
นี่ครับครูสอนดำนา
อ๋อ
นะฮะก็ไป สอนลูกศิษย์ตามสระ
ครับ
นะครับที่มีอุปกรณ์พร้อมเพรียง แล้วก็ตอนนี้หลี่หมิงก็ใช้สระการกีฬาแห่งประเทศไทย
อ๋อที่หัวหมาก
เนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ประกอบ
อุปกรณ์
นี่เข็มขัด
ครับ
ตะกั่วนะฮะนี่ลูกศิษย์หลี่หมิงเนี่ยพี่เคก็อายุเยอะแล้วนะ
อืม
ก็
อันนี้ จริงๆแล้วได้ไปดำน้ำแล้วหรือยังครับ
ฮะ ไปละดำน้ำเกาะเต่าละนะครับ
ไปแล้วใช่ไหมอืม อ๋อคือเรียนจบแล้ว
จบไปสอบภาคทะเลแต่ว่าจะต้องดูแลในเรื่องการ
อืม
ใช้อุปกรณ์ต่างๆในสระ
ครับ
การรู้เหมือนขับรถอะเข้าเกียร์ยังไงพวงมาลัยยังไงจะถอยยังไงการประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะเบนนะ
อืม ครับครับ
เมื่อไหร่จะมาเรียน
นะฮะก็นี่สระนี่ลึกมากนะ3 เมตรนะพี่
ก็ มีช่วงตื้นเราต้องสอนช่วงตื้นก่อนไม่ใช่อยู่ๆพาก็ไปลงที่ลึกเลยนะมันก็ไปคุกเข่าก่อน
ใช่ ผมเคยไปหัดว่ายน้ำอยู่ ใช่ใช่ ใช่
ที่ตื้นถ้าเขาตกใจหรืออะไรเขาก็ยืนขึ้นมานะฮะ
ครับ
นี่ก็ใช้เวลานี่กว่าจะอธิบายได้นี่นะ
<laughs>
เกือบชั่วโมงนะ
มันงงไงพี่ผมไม่เคยอ่ะ
คือแล้วต้องประกอบถังต้องทำความคุ้นเคย
ครับ
นะกว่าจะลงน้ำได้น้ำลายเหนียวคอ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นอาชีพที่ต้องดูแลชิดใกล้ต้องอดทน
อืม ใจเย็นใจเย็นอืม
ไปไม่ได้แต่ละคนทักษะไม่เหมือนกันนะแล้วก็
ครับ
จากนั้นเราก็ต้องฝึกการตีฟินที่ถูกวิธี
อืม
นะฮะ
อื
บางคนเนี่ยตีแบบงอไม่ได้
ม ครับ
จากนั้นก็มาเริ่มการประกอบอุปกรณ์ใส่ บนผิวน้ำ
ครับ
การเริ่มหายใจจาก ถังอากาศ
อืม ครับ
นะที่อัดอากาศไว้
อืม
นี่ครับเห็นไหมคุกเข่าลงไปก่อน
อืม
ไม่ใช่พาเขาไปลง3 เมตรนะเขาตกใจตายกลัว
<laughs> กลัว
สำลักน้ำเนี่ย
บางคนว่ายไม่แข็งนะใช่ใช่ครับ
เลิกเลยนะ ต้องช้าๆ half evening
อืม โอเคไหมโอเคไหมโอเค
สัญญาณมือโอเค แล้วก็จะทำอะไรเราต้องบีฟก่อน
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยเราก็ทำใต้น้ำถ้าโอเคก็ต้องตอบ
ครับ อืม
หายใจเข้าหายใจออกนะครับและก็เขาเรียกว่า clear rack ครั้งสุดท้ายก่อนจะทำให้หายใจเข้าที่ปอดมีอากาศ
อ่าอ่าอ่า
นะเอาแรกออกจากปาก
ครับ
นะในกรณีที่แบบบางที มันมีอะไรติดเดี๋ยวในแร็กหรืออะไรฝึกจากง่ายไปหายากอันนี้การหาละ
อืม อืมอืม ครับ
แร็กนี้กรณีจำลองสถานการณ์ว่าถูกเตะออกไป
คือมันหลุดไปอ่ะเออ
จากปากหลุดหรือเกี่ยวโดนอะไรเกี่ยวไปเราจะหายังไงครับเอียงตัวขวามือลูบไปถึงถังแล้วก็
ครับ ช้อนขึ้นมา
ช้อนขึ้นมาแล้วก็เอาเข้าปากแล้วก็เคลียร์
เพราะว่าสายมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ
อย่าตกใจ
อืมอืม
นี่ก็ถอด เข็มขัดที่มีตะกั่วทำให้เราจมเนี่ยในกรณีบางครั้ง
ครับ อืม อ๋อมันถ่วงมันถ่วง
มันหลุดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องฝึกทุกอย่าง
ครับ อืม
จากง่ายไปหายากแล้วก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าจะต้องทำอะไรในกรณีที่เกิดขึ้นแต่โอกาสเกิดขึ้นใต้น้ำน้อย
ครับ อืม
ถ้าเราไม่ตกใจ
ครับ
และนะครับ ได้รับการฝึกฝนมาอย่าง ถูกวิธีเป็นตามมาตรฐาน
อืม นี่ประหนึ่งเหมือนผมเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับนี่สอนอย่างนี้เลยนะเวลาไปนะฮะ
ใช่ ดูครับมีการเคลียร์หน้ากาก
อืม
นะครับเวลาน้ำเข้าหน้ากากเนี่ย
ครับเออผมเข้าบ่อยนะเวลาไป
เราจะเคลียร์ออกยังไง
ดำสน็อกเกอร์
หายใจเข้าทางปากเคลียร์ออกทางจมูก
อ๋อครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ก่อนจะทำอะไรก็ตั้งแต่หายใจเข้า นี่เขาเรียกการ ถอดหน้ากากจำลองสถานการณ์เดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนว่า
อืม
หน้ากากเราหลุดออกจากตัว
ครับ
แล้วเราคว้าได้เราจะกลับเข้าไปใส่แล้วก็เคลียร์ยังไง
อืม
นี่ครับเป็นเว็บไซต์ Facebook ของลีหมิง
ครับ
ลีหมิงเลิฟดำน้ำเข้าไปดูได้
อืม
นะฮะแล้วก็
แฟนเพจนี่กดไลค์กันเป็นล้านแล้วนะครับ
อุ๊ยเหรอโอ้โหถึงครับรวม10
ถึงไหมถึงไหม
ปี ก็เข้าไปดูกันแล้วก็
<laughs>
สนใจเรียนติดต่อได้นะเดี๋ยวมีตัววิ่งให้
ครับครับ
ติดต่อหลีหมิงโดยตรงเลยนะครับ
เออเออเออ
นี่ครับปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเราสอนตามมาตรฐานของสถาบันฮาร์ดี้
อ่าอ่า ครับ
นะฮะ ดูครับ
นี่เริ่มไปลึกละ
ไม่ต้องกลัวนี่เริ่มไปลึกก็จะมีผลกระทบกับร่างกายเพราะน้ำเนี่ยมีแรงกดดัน
อืม
เราก็จะเจ็บหูเราก็ค่อยๆเห็นไหม
อืม
ช้าๆนะครับไม่ใช่อยู่ๆลากก็ลงไปเลยนะพวกบ้าพลังเนี่ยเขาเลิกเลยนะ
ตื่นหมดตกใจตกใจ ครับ
มันไม่ได้นะครับ
กลัวเขากลัวไง
ต้องทำให้เขามั่นใจก่อน
ครับ
พอเขามั่นใจเขาก็สามารถทำ skill หรือทำการฝึกทักษะต่างๆได้ดีขึ้นเป็นลำดับ
อืม ครับ
นี่ความลึกประมาณ3 เมตร
3 เมตร
นะฮะ
ลึกจริงๆสระเนี้ยผมเคยไปหัดว่ายน้ำอยู่
ที่คอนโดบ้านสวนใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวนี้ไปใช้ มีหลายจุดที่หลี่หมิงใช้แต่ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านผู้ว่าสกลวรรณพงษ์ให้หลี่หมิงใช้เนี่ย
ครับ
มันเป็น สระ
อืม
ที่แบบมาตรฐานโลกและมีหลังคาไม่ร้อน
อืม อืม ครับ
นะฮะ ก็ มาเรียนได้นะครับถ้าคุณเปิดโลกก็เปลี่ยนเพราะ
อืม
ท้องทะเลบ้านเราเนี่ยสวยงามระดับโลกนะ
ครับ ครับผม
ฝรั่งเขามาดำกันแต่คนไทยเนี่ยหมางเมิน
อืม ครับ อืม
นะฮะ
คนไทยยังไม่กล้าลองดูลองดู
เป็นไงดีไหมโปรโมตตัวเองนะ
นะครับดีมาก ดีมาก
ถ้าสมชายดูมันด่าอีกเหน็บอีก
มาเต็มเต็มเลย อ่า
อะไรนะ
แล้วเดี๋ยวไปรายการนู้นเลยไหมเนี่ยไม่เอานะ
ไม่เอาฮะเดี๋ยวมันเหน็บว่าอีกเราเสียใจอีกมันพ้นช่วงวันครูไปแล้วด้วย
เดี๋ยวโดนว่าอีก อ๋อครับผมครับ
นะฮะ
ควันหลงนิดนึง
สมชายนี่นะ
อืม
ให้มันทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างเดี๋ยวพอช่างติแล้วกัน
ยกแก้วเยอะเลยส่งมาจังเลย
เหรอ โอ้
<laughs> ครับ
ก็เรียบร้อยไปนะครับเรามาเรื่องหลี่หมิงก็จะไปฟิลิปปินส์ด้วยนะ
ฮะ ก็ไปทำอะไรครับ
ไปดำน้ำสิครับที่เกาะเซบูซึ่งเคยจัดรายการมวยคัดเลือกโอลิมปิกเกมเคยจัดซีเกมไปมาละ2
ไว้ดำน้ำนี่ใช่ไหมอืม อืม
หนนี่จะไปครั้งที่3 แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ไปทำงาน
ครับ อืม ฮะไปดำน้ำอืม
จะไปดำน้ำนะครับ
ครับ
สมชายเขาก็ไปด้วยนะ
ไปด้วยนะพี่นะ
ในประเทศก็ไปดำละเพราะว่ามันมีเขาเรียก
ผม
unseen ก็คือตรงนั้นเขาเรียกออสลอปเป็นทะเลเปิดที่ว่ามีฉลามวาฬเข้ามาอยู่
ครับ อืมเป็นยังไงครับ อ๋อครับ อ๋อครับ
เพราะว่าชาวบ้านในนั้นเนี่ยเขา
ชุมหน่อยชุมหน่อยอืม
เหมือนกับว่าเขาให้อาหารนะ
อืม
เป็นพวก กุ้งตัวเล็กๆกะปิอะไรบ้านเราเนี่ย
อ่า อ่าก็เลยมาเยอะแถวนั้น
แล้วมันก็เลยอยู่เลย
อ่า
ไม่ไปเลยหากินไม่เป็นละ
ครับ <laughs> เออก็ดี
<laughs> ก็เป็นดำนะเป็น unseen ถ้าได้เห็นก็
ครับผมครับ ก็ดีครับไปมันได้ชัวร์ไงเจอแน่
ไม่ใช่ สมชายก็ไม่เคยเจอเขาดำน้ำมา 10 กว่าปี
อืม ฮะ <laughs> เหรอ เอาที่เขาโมโมนี่ไม่ใช่เหรอไม่มีเหรอ
เขาไม่เคยเจอแต่เนี่ยเขาจะไปที่เนี่ยบัดอย่างน้อยเจอแน่
อ่าครับ อ่า ครับ
ก็จะมา
อ่าได้ได้
ไม่ต้องไปค้นหาแต่ถ้าแกไปปุ๊บ ยังไม่เจออีกนะ
เดี๋ยว
แกคงเลิกตลอดชีวิต
แกก็มาอีกแกก็บอกไม่มีอะไรเลย
<laughs> ก็จะมีอะไรไปภูเขาไฟแกไม่ยอมตื่นดิโอ้ก็เดินภูเขาไฟตีสี่ตีห้า
ครับอืม
แกไม่เอาแกนอน
แน่นอน
ก็แกจะ <laughs> อาจจะ
แล้วชอบแก <laughs> แกถ่ายมาแกไม่ถ่ายตอนขึ้นภูเขาแกถ่ายตอนกลับ
อ่ะ เออ ไร้สาระมากเลยชีวิตแกเนี่ยแกไม่มีหลายเรื่องนะแกไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง
ต้องมาคอยฟังแกเรื่อยเลย
เพราะว่าแกนั่งเครื่องบินไปญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
แกต้องไปลงที่กวางเจาโดยแกไม่รู้เรื่องเลยแกลงไปแกก็นึกว่าถึงละ
อ่ะ ครับ
กระเป๋าเป้แบกลงไปเลยครับ
อ่ะ กวางเจามันจีนนะพี่
ก็ใช่ดิไปญี่ปุ่นภาษาบ้าอะไรไปเรียนกวางเจาก่อน
เออทำไมมันเร็วจัง
แล้วไปพักอีก4 ชั่วโมงแล้วก็จากกวางเจาบินเข้าไปญี่ปุ่น
ครับ บินต่ออืม
ปวดหัว
ดีครับ
มาเรื่องราว Star Wars ไปไงดูหนังหน่อยเห็นว่าโหทำเงิน
อ๋อดูหนังใช่ไหม ครับ
แซงอวตารแล้วยัง
ไม่แน่ใจนะมันเฉียดๆกันใช่ไหมใช่
อ่ะ เฉียดแล้วนะ เขาบอกอเมริกามันคลั่งไคล้อ่ะ
อืมมันเป็นหนังของอเมริกาประเทศอื่นก็ไม่เท่าไหร่
อเมริกามันเขาจะ แต่เราดูบางคนอย่างหลี่หมิงดูเนี่ยนะถ้าไม่ใช่สาวกเนี่ย
อืม
มันก็เยินเยอะไปนิดนึง
เอาบ้านเราเนี่ยไม่เข้าเป้าเลย
มันยาว
<laughs> ครับ
ดูบางทีก็โอ้ยอย่างกับ ก็ไม่ค่อยชอบภาคอื่นกว่า
ครับ
มีแนวคิดมีปรัชญามีวิธีการพูด
อืม ครับ ไอ้ตัวพวกหลักๆมันเริ่มหายไปบ้างแล้วไงใช่นี่เป็นชุดใหม่ๆเห็นเขาบอกเขาเดี๋ยวนี้เคล็กไปเล่นเป็นไอ้
แต่สมชายดู3 รอบแล้วมันแกบอกมันมาก
Stormtrooper ด้วยนะ
เอาเหรอฮะ
รับเชิญรับเชิญ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวที่สีขาวอ่ะ
เออ
ตัวสีขาวถือปืนอ่ะ
อ้าวแล้วจะรู้ได้ไงเป็นเดนิคลิก
เออเขาก็ใส่หมวกไง <laughs> แต่ว่ามีภาพเบื้องหลังออกมาพี่เออ
เอาเหรออ๋อแกก็คงอยากไปเป็นประวัติศาสตร์ในหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะ
ครับผม เออเออ ครับ
อ่ะส่วนก็ถ้าจะแนะนำหนังบ้านเราก็ไปดูนี่เลย
อืม นาทีนี้นะ
พระเจ้าสกลวรรณพงศ์
<laughs> พระเจ้าเสือ
อ้าวเหรอฮะบิ๊กเสือนะ
นะครับ พันท้ายนรสิงห์
เอาหนังพันท้ายนรสิงห์นะ
ใช่
หนังก็ยาวนะ
หนัง3 ชั่วโมง
ดูแล้วเบื่อไหมเยินเยอะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อกำลังดีแต่ว่าไม่ถึงกับประทับใจมากแต่ว่าถือว่าเป็นหนังของคนไทย
เด้อ ใช้ได้
เป็นประวัติศาสตร์ที่ดีไปดูคนซื่อสัตย์คุณธรรมเนี่ยไปดู
ไปสนับสนุน อ๋อ
มันได้ข้อคิดแต่ว่าถ้าจะไปดูอะไรพลิกแพลงที่มันแบบนอกเหนือกว่าเนื้อเรื่องจริงๆ
คาดความคาดหมาย
ที่เราเรียนมาเนี่ยไม่มี
ไม่มีแต่ฉากดราม่าฉากรักฉากอะไรที่เป็นความเป็นเพื่อน
ไม่มี โอเคโอเค โอเค
ฉากที่ต่างๆนานาเนี่ย
แล้วผู้พันเบิร์ดเล่นดีมากเรื่องนี้ครับ
เหรอฮะธงชัยเพ่งใจเหรอครับแสดง
ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยที่เป็นพระเจ้าเสือเนี่ยครับ
อันนี้นี่มันนเรศวรไม่เหรอ
ไอ้พระเจ้าเสือนี่นะครับ
นี่แหละครับอ๋อฉากก็คือเขาใช้การ
ใช่ใช่ ใช่
production คล้ายๆที่เดียวกัน
ก็ หม่อมเจ้าชาตรีก็กำกับก็คล้ายๆกัน
อืม อ๋อ เอาละครับ
นี่ครับอันนี้ก็เหมือนฉากที่รู้ละ
เปิ ดโฉมไปเข้าเฝ้าใช่ไหม
อ่าใช่
อ่า ก็น่าดูนะครับไปดูหนังไทยกัน
ใช่ใช่ โอเคอยู่โอเคอยู่ครับ
พอทนนะ
ใช่ใช่
คือไม่ดูหนังไทยแล้วเดี๋ยวนี้คนทำหนังไทยก็ท้อนะแล้วก็ล้มหายตายจากกัน
อืม ครับ
ไอ้ CTH เนี่ยก็ยังเลิกเลยนะ
อ่า ก็เขาก็เหมือนว่าเตรียมการไว้แล้วล่ะไปเปิดค่ายใหม่
ฮะ CTH นี่มันลิขสิทธิ์บอลไม่เหรอ
<laughs>
มัน GTH ใช่ไหม
GTH
ดังแล้วเลิก
ครับ
นะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เลยดีกว่า
ครับผม